สวัสดีครับทุกท่านไทยอุดรมาแล้วเด้อ
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้ที่ไหนเนี่ย
ฮอดไซแล้ว
จากแล้ว
อ๋อ
ดูดิเจอแต่ป่าอ้อยนั่นน่ะ
พอตะป้าอ้อย
เออว่าแต่ป่าอ้อย
พี่หลีก็อยู่นี่เด้อพอหน่อยดิ พี่หลีก็อยู่นี่เด้อ
เออพี่หลีเหรอ พี่หลีเขาไปไหนเขาไปด้วยอย่าไปถ่ายพี่ดีกฎหมายใหม่มันออกแล้วมาแล้วห้ามถ่ายบุคคลที่สามก่อนได้รับอนุญาต
พอหน่อยดิพอหน่อย
เออ นี่เห็นไหมทางอยู่ไหนเนี่ยสวยสวย เขากำลังทำนากันด้วยไอ้ ทำไร่ทำนาเดี๋ยวจะพาไปดูสวย ไอ้เราจะไปไหนกันนะป่าอ้อย มาแต่ป่าอ้อย FC คอยดูเด้อเราจะไปใส่กันเด้อเราจะไปตามล่าหาฝัน <laughs> โดยมี สองคน มาด้วยทำไมวะนะไอ้ ฮะ
มานอน
ฮะมาทำไม
มานอนน่ะ
<laughs>
หลับกันหมดแล้ว แล้วคอยกันนั่งหดเยี่ยมเสียง โอ้ตอนนี้เราก็นอนเบิ่งข้างหน้า บรรยากาศโอ้ยอยู่หาดใสแล้วเนาะเนี่ย พี่หลีก็เงียบบ่ปาก บ่บอกก็มาหาดใส
เออ
นะ
พี่หลีมันไม่บอกหรอกว่าอยู่
ฟ้าก็ ขึ้น
ว่าตกดอก
มา
ว่าตกดอก เราจะไปไหนกันน้อยเนาะ
ไปไหนก็เดี๋ยวก็รู้ตามดูเอาเด้อ
ใช่
ตามดูเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาเด้อว่าเราไปใส่กันเด้อนะคะวันนี้เป็นวันแรกเนาะที่พี่นัทออกมาพูดเจ้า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 พี่นัทยังไม่ได้ทำคลิปเด้อเพราะมีหน้าที่ขับรถ
มาน่ะ
โอ้ยถนนสวยเด้อเดี๋ยวหนูดูสิ
งามบ่มาจากว่า
เออครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้มีควายบ่ อ้ายมีควายบ่ อ้ายหนูถามอ้ายมีควายบ่ เงียบปากมีควายบ่แต่นี้บ่มีควายเด้ ฮะแต่นี้บ่มีควายเด้เนาะ เออ เราจะหาควายเนี่ยวิ่งกันอาควายอ่ะ
เห็นไหมบรรยากาศข้างทาง มีต้นบักตาล
เออ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
บักตาล
ปลามัน นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรปลาอ้อย นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไรปลายุคาลิตัส
เฮ้ยต้นอะไรเนี่ยไอ้ต้นอย่าง
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร ปลาไผ่ นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
โอ้ยดูถนนเส้นข้างหน้าก่อนนี่สวยสดงดงามก่อน
เถียงนาน้อย
น้อย โน่นโน่นโน่นจะถึงอยู่แล้ว โอ้โหแล้วออกมาฝนจะตกจะตกเด้อ
เออดูข้างหน้าเอาเลยเบื้องเอา
เออ
ชมบรรยากาศ
ชอบบรรยากาศด้วยกันละล่ำเมเลย ลูกวงกันร้องทำไมใช่ไหมไอ้
จะร้องทำไม
เอาร้องให้ฟังไงเพลงอะไรนะ เอาจะร้องให้ฟังเด้ โอ้เนี่ยเขาทำนากันแล้วเนาะไอ้แถวนี้น้ำดีเนาะไอ้เนาะ
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
รถข้างหน้าไง
นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
นั่นอะไรเสียบไว้อยู่ในรูวู้ นั่นอะไรเสียบไว้อยู่ในรูวู้
คัตเตอร์บัส
เฮ้ยแม่นะถึงว่า
ก็ต้องเรียกว่าคัตเตอร์บัส ไปกันเลยพร้อมยังทุกท่าน
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไปต่อไม่รอแล้วเด้อ
โอ้ไอ้ดูต้นปาล์มที่ไอ้ชอบสวย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
งามงาม
นู่น
สวยงาม
เห็นไหม
อู้บ้านหลังนี้สวย
ถ้าอยู่ข้างหน้า
นี่
อยู่ข้างหน้ามีต้นต้นหนึ่งเนี่ย
นี่นี่นี่สวยบ้านหลังนี้ดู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 บรรยากาศต้นไม้
เห็นไหม อยู่ข้างหน้ามีต้นต้นหนึ่งก่อนถึงต้นปาล์ม
ต้นอะไร ต้นอะไร
ต้นห้าม
ห้าม
เออ รวมกันเป็น
ห้ามปาก
เออจบข่าวไปแล้วบ๊ายบาย